สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านฝนตกน้ำฝนตกกะแข่งน้ำแกงกะลอยพี่น้องเอ้ยจับกล่องมือเดียวมา ขับรถแต่ค่อยๆฝนตกกะแข่งน้ำแกงกะลอยมาหาน้องเต๋าพี่น้องเอ้ยมื้อสันวันดีมื้อเอาเสา อันยังเกาะเสาเสาแห้งเสาควันขึ้น ยายเพิ่นก็มาจัดการให้ได้
เดือน เดือนนั้นมาตักน้ำออกเตาตักตักเอาน้ำออก
คุณแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยกขึ้นเสาหนึ่งเป็นมืออันนั้นเป็น
มันตัก เออ ฮอดมือฮอดยามมันน่ะเดือน
เด็กๆ
โชคเตา เตาสบายดีเด้อเตา
ว้ายทรงผมใหม่
โธ่
ตาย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 เต๋ามึงได้ทรงผมใหม่ติ
โคตรเลย เตา
อืมพี่น้องเอ้ยลูกชายบ่าวบอย ได้ทรงผมใหม่ตาย ตายตายตาย เฮ้ยเต๋าเนี่ยมา โอ้ยประกอบกูจะขี้จักบาท
เตา จะอายขนาดเลย
<laughs>
เดือนแรกๆไม่บอกเบานั้นมาไหม
ได้ทรงผมใหม่
ไป
กั้งจ้องจักบาทก่อน
แม่น
อื
เอานี่กั้งจ้องมาจ้องแต่เป็นนักมันลงดังดัง
ม พากันอยู่จังได้เพื่อนบ่หัวบ่ได้ใส่แต่งบ่ใช่ไร
แต่งไปทางไหน เออได้แล้ว ปาดโอ้
ใส่เพื่อนครับบ่หัวบ่
ไอ้ ปลูกต้นเสาใหม่เด้อ
อยู่กันจังได้ลูก อืมเปียกเบิดเนาะ
นี่นี่นี่เสา เสานี่ยังเดือด
ว้ายกับโก้มาแต่ไสนั่นน่ะ บ่ไผเล่นกับโก้นะ หึ เต๋า ยืนให้ยังบาดนี่ บ่ บ่เต๋า
ไปแล้ว ไปน้ำบ่อน้ำมาไป
อืม
เอามาสร้างมาเนี่ย
เอามาไล่ไม้กันแล้วแหว่เขา
บอกด้วยทุกคนบอกว่ามา ไปเอาเสียมาเสียมา
สั่งโทน้ำว่าสิบ่มาละได้ป้าให้สั่งเห็ดโทน้ำ
บอกท่านท่าน
<laughs>
ท่านว่าไอ้
พอลูกสี่
ป้าป้าให้สร้างครับจะหักโทรศัพท์เนาะ
อืม
เราจะไปโทรบอกว่า
พอลูกสี่ก็ได้ส่งผมใหม่ลูกไส้ก็ได้ส่งผมใหม่ โอ้
สบายดี
โอ้พากันนั่น ใหม่บ่ได้พี่น้องเอ้ยลูกไส้ก็ส่งผมใหม่พ่อก็ส่งผมใหม่สิได้เฮือนใหม่เฮือนงามก็ได้ แนวมาเลยเนาะ
ในงามแล้วมื้อนี้มื้อสันวันดีครับ
อืมกำลัง อืมสิยกเสาแหกเสาขวัญขึ้นกำลังมัด
น้องเซียวเตาถึงนะครับ
ดอกไม้มัดผายใส่ต้นคูนต้นย่อต้นหักพี่น้องเอ้ย
ฝนตกฝนตก
น้ำก็เต็มหมดคุลุม ที่มันพ้นดีคัก
เต็มเลยนะคนเลย ของกูไงมึงไก่ยัง
หึ ผู้แลพังบางสั่งเขายังไทยหุ่นหน้าพะละแล้ว เขาสิมาเห็ดอยู่ จักน้ำสั่งสั่งสิเอาต้นใด อืมพี่น้องเอ๋ย ผลกันเนาะจะเป็นผล เสาหนี่บ่หรือเสาใดเนาะ สั่งมาให้ตักไปทางใดละสั่งไปน้ำกัน น้องเต้าเอ้ยมาย่อเสานี่มาลูกมา ตากพ้นให้ยังล่ะคือบ่ก่างจ่อง ไปบ่ไปดำหน้าซอยพอบอยนะ เพิ่นเทบ่คือเสาแหละ
เจ้าบ่มีเทวตุเขา
เออ
ไหนเพิ่งไปเอาที่
เต้าเอ้ย
มาไปตัก
ขึ้นไปเอาจ้องไหมลูก
เออน้ำเต็มหลุมว่ะ
อืมเพิ่นเทบ่คือเสาแหละเพิ่นมาเทบ้านนี่บ่
อืม
มันยากน้ำพ้นนี่แหละคันของน้ำหั่นนะคันสมันแล้วตะเฮิงแล้ว
ยังมาแล้วอยู่
แล้วแล้ว
บ่
ยังตั้งแต่อันคันใดมัน คันใดมันบ่ทันละแล้ว เตา <laughs> คือไล่แท้น่ะใครตัดให้น่ะ บ่ บ่สร้างบ่ตัดผมให้น่ะพออีน้อย
อืม ไม่เข้าอ้าง
อ่ะกูสะพอหัวจังลาย
สร้างเพิ่นให้
ว่าอยู่สร้างตัดบ่ลายแนวนี้นะ
ไปหาสร้างแล้วเพิ่นให้
มึงรู้ผมมันขี่หัวบ่หามันน่ะนะบ่เตา
เพิ่นบ่ยอมตัด
หึ เตาเอ้ย เตากินข้าวเลยลูก หึ อีแต่งไปซะซะ
จังว่ามันไปใส่บุ
อ้าว เตา ไปบ่ไปดำหน้าซอยพอบอย
น้องเต๋าอ่าสบายดีลูกน้องเต๋าสบายดีลูก
หึ ไปบ่ เห็ดมึงดูสบายดีคือเห็ดกลางคืนมึงดู
สบายดีลูก
โอ้ยเต่าเว้ย เสียวอยู่เฮือนงามนะ บ่เต่า ฮะ โอ้ มันงามยามดีว่ะสะพี่น้องเอ้ยพ้นกระเถงลงมางามยามดีคักกะลีพี่น้องเอ้ย อ่ามือสามคำ
นี่
มือสามคำเดือนเดือนแปด
เดือนเศษ
พี่น้องเอ้ย มึงคือฝนกับพี่น้องเอ้ยลงมาจากจากลงมา มันนี่แข่งคน มาหาน้องเตาลุยตมพี่น้องเอ้ยจับหลุดมือเดียวกลางจ่องทำไมมันพาลงก็เรียบร้อย ดีแต่พ้นตกแห้งแต่ทางบ่ค่อยเปื้อนพี่น้องเอ้ย
เอาเสานั่นก่อนนะ
เสาได้
เอากลางนั่น
เสากลางบ่
เออตอนนั้นแหละเออเนาะเสาควันอยู่เนี่ย หลายคนนักเข้านักเข้า
เอาเสาตัวใดเสาตัวนี้หรือขุดซื่อๆ
เขาพูดคือ
อ๋อ เอาเสากลางนี่บ่มีบ่ตัวนี้นะ
บ่บ่บ่มีบ่มี
สาม
เพราะว่า มันมันมันอยู่ในมุมกระทาลัด
เอาไหนได้
แล้วแล้วสิทักทักเล็กเอาแบบที่ในช่วงนี้นี่คือตัวอย่างถ้าจะมีเสากลางเนาะ เพราะว่าช่วงระยะยาวเลยเขาเขาจะใช้เหล็กทักเอามันก็มีความหับประกันแข็งแรงกัน
อืม เออมันบ่มีเสากลาง
เพราะมันบ่มีเสากลางเลย ถ้าตัดเสากลางมันจะเป็นเฮือนจ้อมเข้าไปมันต้องสิบสองเสาอีกพุ่นนะ
อืม
เออ
อันนี้เห็ดเก่าเสาทั้งทั้งหนาเลย
แม่นทั้งหน้าทั้งหน้าก็สาม
เออบ่เฮาน่ะเฮาน่ะคิดว่าในนี่เพราะว่าสิได้เป็นสิบสองเสาทั้งทั้งหนา
เออเออ
บัดนี้มาเอา
ถ้าถ้าเป็นนั่นน่ะถ้าว่าเก้าเสา เก้าเสานี่คือกลางห้องเฮือนใหญ่เนาะ
อืม
ถ้าว่าทั้งหน้าน่ะก็เป็นสิบสอง แน่นอน
อืมก็เลยเฮ็ดเปลี่ยนแผนเอาแบบนี้บัดนี้
เออ เปลี่ยนแผนเพราะว่าระยะมันก็ อยู่ที่ห้าเมตร
อืมทักทักเลขเอา
ความยาวมัน บาดนี้เขาทักเล็กมันก็แข็งแรงเห็นเห็นทั่วไปอยู่เป็นบ่
เออ
เออแบบนั้นแหละ
จัดโลดได้ได้มันแหน่นมันยังกะแล้วแต่สร้างโลด
เพราะว่าเขาเขาที่ ประหยัดในมุมกระทาลัดเข้าไปให้อีกเรื่อยๆ
เออ มันสิเฮ็ดได้สิฝนตกแน่นี่นะ
ได้เลยย่อขึ้นแล้วก็เฮาก็ตอก
ขำเมียน
ค้ำไว้แล้วก็จ่ายแล้วก็เออ
หาแล้วบ่ไม้ขำ
เพิ่นมีเบิดแล้วเด้
โอ้ไม้ติตัดไว้พุ่น
โอ้โหไปเอาอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> อิ๊
อะเด้อ
ว
ตะปูมีอยู่
<laughs> ไม้ติวพี่น้องเอ้ย
ว่าพอลูกซี่
เจิงบ่เจ้า
ตะปูใส่กันก็มีอยู่บ่ ตะปูสี่ตะปู สี่ตะปูแปดจักสองดอกมา กระสอบก็มีอยู่บ่หากระสอบอันมาลุงไว้เด้อไปหากี่ไซเออ
บอกพ่อมันโลด
บอกพ่อก็ควบหลายอย่างอยู่ในรับวินวิน
<laughs> เตา เตาเอ้ย โอ้ย ดำหน้าสิบ่ได้มาหาได้บัดนี้นะเฮ้อ
เออป้าไว้นั่น
สิเอาอยู่รถดำนะ
ยังไง
บ่ บ่เตารถโจกกับรถดำนะสิเอาอยู่บ่ โอ้ยบักกอกขี้แหงเป็นตาสั่งพี่น้องเอ้ยตัดผมหั่นนะ
ผมขึ้นรถน้ำเหล้าเมื่อน่ะเพิ่น เพิ่น ผมขึ้นรถน้ำเหล้าเสือแต่ก็ไม่ขึ้นรถนะโอ้แต่เอาแล้วบอก
อืมถ้าแม่นขึ้นรถไปนำพ่อบอยนะซ้ำสิเอาเครื่องเล่นเจ้านะ อย่าตากฝนเข้ามาพี่เข้ามา <laughs> โอ้ยตัดผมแห่งก็เป็นตาสั่ง
เขาว่าโอ้ยกวนเวลาเพิ่นก็คือโทรกันแต่เช้าใจจะถามว่า คนมันนักเขานักเขาเนาะเสือกบ่หับโทรศัพท์แป้วใจเติบปิ้งหางอยากมาก
อืม <laughs>
เกี่ยวอันยืมรถโอ้ยตายเลยเลย
บ่ได้ยินโทรศัพท์อยู่ทง
ลืมไป เนาะเออ
ต้องไปหาบ่าวบอยกะ
แม่เพิ่นยก
จัดการโลดเพิ่นว่ากูบ่ไปเพิ่นว่า ของเพิ่นก็ดำหน้าแต่ว่านนี่มื้อนี้ก็สิดำอีกคือว่าแหละอืม
เออครับ วันเขาคิดไรเล็กแล้วเขาจังสี เอารายการมาให้
อืมเออคิดไล่โลด
นี่สั่ง
ไล่ก็ให้ครับว่าส่งโลด
เห็นบ่ นี่ได้สั่ง
เออ
ผู้ช่วยสั่งคือว่าเขาที่เฮ็ดอยู่สองคนกับน้อง
เออ ทั้งสร้างทั้งแสงอยู่นำกันโลด
ทั้งสั่งทั้งแสงกัน
อืม
เอาคนที่มีรักมัน
เออ
เอาครอบครัว
แมนแล้วใส่ผู้หนึ่งได้สะ
ชอบคนเลยรู้
เนี่ยผู้นั้นตัดออกเลย
ครับบอลนะไป
คือบอกกั้งเอาจ้องลูกบ่มีจ้องบ่คือว่าเช้าซื้อจ้องมาให้อยู่เออแม่มึงกั้งไปบ่ เฮ้อ แม่มึงกั้งไปไปซื้อแนวกินบ่จักมึงดูพี่นะยืนหลี่ยืนหล่ำเฮาอยู่พอบอยบ่มาใกล้ดอก หายพอบอยนะบ่ขึ้นรถน้ำพอบอย โอ้ยตา
คือว่ามีมีหยังนี่ วัสดุนี่เฮา เจ๊จะ
เห็นงาน <laughs> เห็นงานแข่งคนแข่งเวลาพี่น้องเอ้ยเสากลาง เสาแหกเสาควันพี่น้องเอ้ย
ใส่ละผ้าสูหนาวผ้ามามา
สันวันดี
ไปย่อมือนี่
แม่นอุปสรรคสำได้ก็ต้องได้ย่อและเฮยมือมัน
มือมันนี่ แต่ว่าถ้าบ่ให้เกินเก้าโมง
อืม
ถ้าเกินเก้าโมงต้องหารถหาเสามือ
อืมแม่น
มือมือมันมา
สามคนสิย่อขึ้นอยู่บ่
ขึ้นขึ้น ไอ้เกินน้ำมา
<laughs> เอาวันจันทร์วันดีพี่น้องเอ้ยย่อเอาหีเอาใส่มันเอาเอา อืมคนไกลทางอื่นมาย่อซอย มันเหมือนมันเบาเนาะ <coughs> คนไกลทางสิเมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย
เอาขั้นตอนมัน
<laughs>
เอาไปได้ไหม ไปได้ทุกบ้านแม่ อยู่ที่นี่ที่นั่นไปมัน
อืม เอาลงไป
เห็นป่ะ
สู้ๆพอลูกสี่
อ่าไม่ต้องไปมัน
สินักสิเบาก็อดเอา กันได้เช้าขึ้นเบิดเก้าต้นละแม่นโอเค
ไป
เด้อไปลงปลาถับกันได้
มามาเหยียบมาเนี่ยเจ๊
มาเว้ยให้เขาไปเหยียบ
เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบสุดไปโอ้ซอยกันโอโอเค
ตาย เอา อุ้ย ขนาดเหยียบยังหนัก อืม
ว่าขึ้นง่ายดีป่ะ
ฮู้ เฮงเฮงเฮงโศกโศกอยู่ดีมีแฮง
อ๋อ อ่า
ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมา อ่า
สาวแหกสาวควัน
เอากินกินกินน้ำพอกินตรง กินน้ำขนมกินน้ำมัน
เพื่อนน้องเต่า ลูกชายบ่าวบอย
เออ
อืมพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อว่าเอาไม่ เอาปลาไปยังไงนะใหญ่มัน
เสียใหม่ค่ำแล้วบัดอย่าให้ลูกมาใกล้เด้อ
ใหญ่
พอลูกสี่เอ้ย
หาย่อขึ้นนะมิติ้งเขาตั้งเสาไว้เลย
อย่าให้เด็กน้อยมาใกล้เด็ดขาด
นั่นปันนะว่ามันต่ำโอ้ยหายคนนี้ เขาบอกว่ายืนซื่อนะผมไม่สร้างเขาออกแบบไว้เบิดแล้ว
บ่เจ้าคือบ่ขุดลงสหวาสะ
พูดลงแล้ว บอกไปยังนอกอันนี้มันคือเท้ากลาง ไอ้บอกงูน่ะ เอออ๋อ มันไม่ท่านสิ ไปฟังเลย เออมาก่อนสิ เอาขึ้นง่ายๆได้เลยนะขนาดว่าฝนตกได้เลยนะ
อืมยังง่ายๆเนาะ
ฝนตก มันเทียบง่ายมันก็ง่ายแต่นี่ก็คนเลย
อืมแมน อยากยากแต่น้ำพล
ตกก่อนเราเป็นยังนี่นะ เบียดนี่ เอออ่ะไปมามา
บ่ข้ามอีกบ่พ่อบ่
ฮะ
เฮาเราว่าอยากข้ามอีกได้
ทำบ่เอาทำทำ
มันบ่ขากแล้วมันเสียวนะ
เพื่อความแน่นอนเพราะว่า
แม่นย่านเด็กน้อยนั่น
พอเขาจะเอาอันกระสอบยื่นกระสอบนะไปติดไว้
เออ
ดินทรายใส่กระสอบนะมีจกนะ เอาลงมา เอา
เออสามเสาเขาได้ว่าละสองอันหนึ่งเนาะ ต้องสามอันค้ำตีมันจังคัก
แต่มันตั้งนี่ซื่อมันยังยืนได้เลยนะ
ลมมาผ่านสิบ่อ้าบ่
บ่แล้วมันผัดกับบ่ลงมันมันยืนได้แหละ
<coughs>
หนักเลย บ่บ่ต้องห่วงดอกคันมันตั้งยืนได้นอกจากมันเงี่ยงก็ได้
เฮาน่ะห่วงเด็กน้อยพุ่น <laughs> ยันเข้ามาใกล้
เขาจะทำไม่ได้อยู่เออจะทำไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
กูปล่อยมันยืนนั่นนี่แหละได้ที่แล้วก็เผาอะไรก็ เขาจะขึ้นหาปูนมาแล้วก็เท
อืม
เทหาคอยยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวปูนเท วัสดุบ้างอะไรพี่น้อง
พ้นบ่หัวบ่บ่คืนนี่พออีน้อย
อ่าหัวอยู่หัวหัวแห้งหัวหัว
อืม พากันได้นอนอยู่บ่
เนี่ยมันนี่นี่ เห็นไหมนี่นี่
แม่นบ่ฮู้มันอันนั้นน่ะ
มันตอกมัน ที่เนี่ยโอ้มันเรื่องเก่าทางเดียวกัน เขาตอกมัน
ข้างพี่เด้บ่มีบ่
มีสี่ขนาดนั้น โอ้ไปดูดูดู
กำลังขับเสาพี่น้อย มื้อจันทร์วันดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย โอ้เด่นเลย ประหยัดค่ามันเรียกว่า
แล้วจักสิเป็นอะไรหน้าตามันพี่น้อง
ห่างนี้แล้ว
เต๋า เต๋าเอ้ย มานั่งเตียงพี่ลูก ไปเร็วๆไปยืนกอดเอื้อกยังอยู่หันนะ มาไว้ไว้มานั่งเตียงน้ำเอื้อยพี่ มาเร็ว เต๋า เต๋า โอ้ยสิเล่นโตไปถึงใดเด้ บ่เต๋า มากอกหีจักบาทก็โกโกโกไปแหละ มามึงเอ้ย <laughs> คนลิ้นก็เปียกย่อนเลย เสากลางเสาอันนั้นมันพี่น้อง ก็ จะเฮ็ดเทิบลงมาอีกเนาะเพราะว่า เพิ่นสิได้ เฮ็ดแอลแล้วก็พอลูกสี่สิเอาดินเขาพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำพอลูกสี่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่า ย้อนเขาเป็นมา
เอาเอ้ยเมื่อกันเด้อเต๋า เต๋า เมื่อกันเด้อ เมื่อดำหน้าใส่พอบอยก่อนบัดนี้ สิเมื่อนำบ่ นี่ก็มือสั้นวันดีพี่น้องเอ้ยมือย่อเสาแหกเสาขวัญ
ลูกแกงแต่ดำหน้าลูกแกงมัน
ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สมมาพระควรสร้างเพิ่นก็มาย่อ เสาย่อดังขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยย่อเอามือเอายามมือ งามยามดีพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็สิคนห่วยๆเพิ่นก็สิมาเทเสาเทปูนแปะไว้พี่น้องเอ้ยอย่าไปใกล้เด้อลูกเด้อ เดือนเบิ่งน้องเด้ออย่าไปเก่าใกล้เสาเด้อ
เอาไปทำเนี่ยแล้วนั่น
พอพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ได้หยังมาตอนแม่ลูกสี่เพราะว่าตัวเองก็บ่ได้กินหยังกินเนียนมะเขือพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง จังไดก็ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพอลูกสี่เอ้ยเมื่อกันเด้อ เมื่อกันเด้อ สิเมื่อก่อนวะ เตา เตา โอ้ย สั่งมึงเนี่ยเตาเอ้ยจะแม่นสาด ลาพี่น้องสบายดี